Tomorrow begin at KMUTT.
อนาคตดีๆ เกิดขึ้นที่นี่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ฉลองครบรอบ 48 ปี
KMUTT Open House 2008.
พบกับการเปิดบ้าน แสดงผลงานทางวิชาการ งานวิจัย หลักสูตรการศึกษา และกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัย พร้อมโซน street performance มาร่วมเปิดโลกทัศน์การศึกษามุมใหม่ เรียนรู้อย่างสนุก รับประสบการณ์ดีๆ
Tomorrow begin at KMUTT.
7-11 พฤศจิกายนนี้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
ก็เข้ามาพบกันอีกช่วงหนึ่งนะคะ
ค่ะในช่วงที่ 2 ของเราที่มีชื่อว่าช่วง
ค่ะ
Live ยังไอค่ะ
ไลฟ์ยังอายค่ะ
ในช่วงนี้นะคะ เราก็จะเป็นการ
มีแขกพิเศษของเราค่ะ
ก็คือท่านดรสุรพลบุญลือค่ะ
ก็คือดร. สุรพลบุญลือค่ะ ท่านอาจารย์นะคะ เป็นที่ปรึกษาของเรา และเป็นผู้อำนวยการผลิตรายการของเราในวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์เลยค่ะ
ค่ะขอเชิญให้กับอาจารย์หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์ขอเชิญอาจารย์นั่งเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีคำถามมาถามอาจารย์หน่อยค่ะว่า อาจารย์คิดว่าการผลิตรายการครั้งแรกของพวกเราเป็นยังไงกันบ้างคะ
สำหรับเรื่องของการผลิตรายการครั้งแรกเนี่ยว่าที่จริงแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะมีประสบการณ์เรื่องของการจัดรายการวิทยุมาแล้วนะครับในเทอมที่แล้วพอมาถึงรายการทีวีเนี่ยเราก็คงพอจะประยุกต์เรื่องของรูปแบบของรายการมาได้นะครับส่วนหนึ่งแต่ทักษะที่มันเกิดขึ้นใน5วันที่ผ่านมาเนี่ยกลับทำให้ครูพบว่าพวกเราเนี่ยมีศักยภาพอยู่ในระดับหนึ่งพอที่จะพัฒนาต่อไปได้โดยที่คือจริงเราเพิ่งเปิดรายวิชานี้ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับเรายังเพิ่งได้คุยกันแค่ครั้งสองครั้งเองยังไม่รู้เรื่องของระบบในการผลิตรายการเลยแล้วพอเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็สามารถทำได้แล้วก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ และจากการทำงานทั้งหมดนะคะ 5 วัน 5 ทีม อาจารย์ได้เข้ามาดูการทำงานครบไหมคะ
ก็จะมีบางวันนะครับที่ครูติดงานอยู่ก็คือเมื่อ2วันนะครับ2วันก็คือเมื่อวันอาทิตย์กับเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับที่ไม่ได้เข้ามาแต่ก็ทราบอยู่เพราะว่าโทรศัพท์มาคุยกับนักศึกษารุ่นพี่ที่ควบคุมอยู่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็คิดว่ามีความสามารถทุกกลุ่มอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ หนูอยากจะให้อาจารย์ฝากข้อคิดสำหรับเพื่อนๆ และก็พี่ๆทุกคนค่ะสำหรับการทำรายการโทรทัศน์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำรายการต่อไป
ใช่ ในการทำงานครั้งต่อไป
ค่ะ
ครับสิ่งที่อยากฝากก็คือเรื่องของกระบวนการในการเรียนการสอนของเราเนี่ยเราพยายามจะฝึกให้นักศึกษาเนี่ยทุกคนได้ลองปฏิบัติจริงแม้ว่าเครื่องไม้เครื่องมือหรือ ส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยในของการผลิตจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่เทียบเท่าของสถานีแต่กระบวนการหรือมาตรฐานต่างๆเนี่ยผมคิดว่า เราก็มีความสามารถแล้วก็กระบวนการในการผลิตเนี่ยเราก็เช่นเดียวกับสถานีโทรทัศน์อื่นๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นนักศึกษาที่จบไปจากที่นี่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรืออาจจะเป็นรุ่นต่อไปที่เราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือมากขึ้นกว่านี้แต่กระบวนการในการผลิตมันก็คงเป็นไปตามนี้แล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ขอให้ เน้นเรื่องของการวางแผนจริงๆเพราะว่าการผลิตรายการโทรทัศน์เนี่ยยิ่งรายการสดอย่างที่พวกเรากำลังทำกันอยู่เนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดผิดพลาดเนี่ยเราจะต้องแก้ปัญหาให้ได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นการวางแผนที่ดี มันก็จะทำให้ความผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นน้อยลงนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็
ขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ขอขอบคุณท่านอาจารย์นะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็
แล้วก็แนะนำให้พวกเรานะคะมีความรู้และสามารถนำไปแก้ไขปรับปรุงได้ในครั้งต่อๆไปค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ และช่วงต่อไปนะคะเราก็ไปดูนาวกันเลยค่ะว่าเขานำภาพบรรยากาศไปถึงไหนกันแล้วค่ะ
เขาจะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะภาพบรรยากาศของเราอาจจะติดขัดเล็กน้อย
อันนี้เป็นรายการถ่ายทอดสดก็มักจะเจอ
ใช่
ใช่
เหตุการณ์
ใช่
แล้วล่ะ
แบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อาจจะติดขัดเล็กน้อยค่ะแต่ว่ารอสักครู่ค่ะ
เออเราก็ต้องนะ หรืออาจจะเป็นบรรยากาศของที่คนเยอะด้วยนะคะอาจจะมีการ
ค่ะ ใช่
ติดขัดของ
ตอนนี้เรามี
เพราะว่า
สัญญาณ
คนมาร่วมงานเยอะเราน่าจะลองเล่นเกมกันดูไหม
ใช่ค่ะงั้น
งั้นเรามาเล่นเกมดีกว่าอาจารย์สนใจที่จะเล่นเกมกับพวกเราด้วยได้ไหมคะ
เดี๋ยว
ได้ครับ
อ่า
ค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกม กันดีกว่านะคะ เอาเลยค่ะค่ะ
ค่ะและอีกสักครู่หนึ่งเราก็ไปฟังโฆษณากัน
ค่ะ ค่ะไปค่ะ
Tomorrow begin you.
อนาคตดีๆเกิดขึ้นที่นี่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ฉลองครบรอบ 48 ปี
KMUTT Open House 2008.
พบกับการเปิดบ้านแสดงผลงานทางวิชาการ งานวิจัย หลักสูตรการศึกษา และกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัย พร้อมโซน street performance มาร่วมเปิดโลกทัศน์การศึกษามุมใหม่ เรียนรู้อย่างสนุก รับประสบการณ์ดีๆ
Tomorrow begin at KMUTT.
7-11 พฤศจิกายนนี้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
ทีนี้เรามาผ่อนคลายความเครียดโดยการมาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ
ทีนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งจะมีอยู่สองทีมด้วยกันนะคะทีมหนึ่งจะเป็น
สองทีม ซึ่ง ทางด้านขวาของเมย์นะคะ ก็จะเป็นน้องๆจากที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าค่ะ
น้องๆค่ะ
ให้น้องๆแนะนำตัวหน่อยค่ะ มาจากที่ไหนคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากที่ไหนคะ
มาจากเทคโนลาดกระบังครับ
อ๋อชื่ออะไรคะ
ชื่อวิสรุตวิสัชนามครับ
และอีกท่านหนึ่งล่ะคะ
ชื่อชานินดุลยะพิรดิตครับผม
มาจากที่ไหนคะ
มาจากที่เดียวกันครับ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะและ
และอีกฝั่งหนึ่งล่ะ
อีกฝั่งหนึ่งค่ะคือ
ผมมาจากพระจอมเกล้าธนบุรี
ค่ะ
เป็นศิษย์เก่าของเราเองนะครับปัจจุบันทำงานอยู่ที่ไหน
ค่ะ อ่ะ ทำไมที่ไหนคะ
เรียน
เรียนเป็นนิสิตป.โทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โอ
โอ้โห
้ยค่ะ
และทีนี้นะคะ เราก็มาดูกันว่า พระจอมเกล้าธนบุรีกับลาดกระบังทีมไหน
จะ
จะชนะ
ชนะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีบอกกติกาใช
เราบอกกติกากันก่อนดีกว่าเย้ย
่กติกาของเรานะคะก็จะมีภาพตัวอย่างค่ะ
นี่นะคะน้อง
นี่นะคะเป็นภาพ
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็มาต่อ
เป็นภาพสเลดของเรานี่เอง
ใช่ถ้าใครต่อเสร็จก่อนนะคะก็จะได้รับรางวัล
อะไรเศษๆครับ
เขาเรียกว่า
สเลด
อ๋อ slate
สเล
ค่ะสเลด
อ๋อ slate
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราจะจับเวลานะคะ
ค่ะจับเวลานะคะ
งั้นเราหลบมาทางนี้ดีกว่า
ทำอะไรอ่ะ เกมทำอะไรบ้างเนี่ย
คือต่
ต่อจิ๊กซอว์ให้เป็นรูปด้านหลังเนี่ยค่ะจะเป็นรูปสเลด
อให้ได้เรื่องนี้ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จับเวลา
พร้อมนะคะจับเวลาเลยค่ะ
ค่ะจับเวลาค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้
ดูแบบ
ดูแบบด้านหลังนะคะ
เฮ้ยไหนวะทางไหนวะเนี่ย
โอ้โหตอนนี้กำลังแข่งขันกันอย่างเมามันมากเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะผิด
เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
นี่รูปสูง
ค่ะ ผิดค่ะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้จะเชียร์ทีมไหนนะคะเอาเป็นว่าเราเชียร์ทั้งสองทีมค่ะ
ลาดกระบังค่ะถึงไหนแล้วนะคะมีรูปอยู่ตรงนู้น
ตั้งขึ้นได้ไหมคะตั้งขึ้นให้ภาพเห็นค่ะตั้งขึ้นค่ะ ท่านอาจารย์คะ
ตั้งขึ้นนะคะตั้งขึ้น
ตั้งขึ้นได้ไหมคะ ตั้งขึ้นค่ะค่ะตั้งขึ้นนะคะ ค่ะเอาละค่ะเอาละค่ะ
เอาแล้วนะคะเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเลย
ล้มค่ะล้มค่ะล้มล้มค่ะล้มล้มเอาแล้วค่ะ
ล้มค่ะล้ม
เสร็จแล้วค่ะเร็ว
10
เสร็จแล้วครับผม
ค่ะล้มโอ้ยล้มล้มล้ม ล้มล้ม
อุ้ยล้มอีกแล้ว
ช่วยต่อนะครับช่วยต่อ
เราก็ได้
โอ้โห
ผลก็ออกมาแล้วนะคะว่าทีมไหนเป็นผู้ชนะเราก็เห็นกันอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ เราก็ได้ผู้ชนะคือทีมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
เก่งมากครับเก่งมากเก่งมากครับ
ทีนี้เราก็มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมอบให้อาจารย์นะคะ
ใช่ของรางวัลนะคะ
ระหว่าง เดี๋ยวนี้จะลงหนักแล้วเนี่ย
สวยงามมากค่ะ
เขาพยายามจะสอนให้เสียงเรา
ค่ะเดี๋ยวเราจะทำพิธีการมอบของรางวัลนะคะให้กับ
สโลแกนนี่มันคือ
ค่ะ
สโลแกนมันคืออะไรเนี่ย
เราขอมอบรางวัลให้กับผู้ชนะนะคะค่ะเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ค่ะ
จริงๆมันต้องชนะเพราะเราสู้
ค่ะ เสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ดีแล้วเนี่ย
ค่ะแล้วก็ยังมีรางวัลชมเชยอีก
เรามีรางวัลชมเชยให้ลาดกระบังด้วย
หนึ่งรางวัลค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นหนังสือนะคะไว้เขียนโน้ต
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของเทคโนโลยี ค่ะ
ค่ะตบมือหน่อยค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณผู้ที่ร่วมเล่น
เกมของเรานะคะทั้งพระจอมเกล้าธนบุรีแล้วก็ลาดกระบังนะคะ
เกมของเราค่ะและ ใช่ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ไปชม
ไปพบกับนาว
ใช่ไปพบกันนาวและบรรยากาศรอบๆภายในงานของเรานะคะ
ในช่วงของ Live View ค่ะ
Live View ค่ะ